รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่โรงไฟฟ้านะครับแต่ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้ไม่ธรรมดาเพราะเขาเปลี่ยนการฝังกลบขยะในชุมชนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าและที่สำคัญที่นี่ยังเป็นโมเดลในการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรแห่งแรกในจังหวัดระยองอีกด้วย
เชื่อไหมครับว่าโรงไฟฟ้าจากขยะแห่งนี้ช่วยลดปริมาณขยะจากหน่วยงานในท้องถิ่นได้ถึง ห้าร้อย ตันต่อวัน จากเดิมที่ต้องจัดการขยะด้วยการฝังกลบเฉลี่ย หนึ่งพัน ตันต่อวัน เรียกว่าลดจำนวนขยะที่ต้องฝังกลบไปได้ถึงครึ่งหนึ่งหรือปีละเกือบ สองแสน ตันเลยนะครับ และที่สำคัญยังช่วยลดงบประมาณ บุคลากร และทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นอีกด้วย เรียกว่ามันเจ๋งมากๆเลยล่ะครับ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้โดยมีคนไทยกลุ่มนี้แหละครับ ที่นำเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สิ่งที่มันน่าสนใจก็คืออะไรที่มันอยู่ภายใต้แนวคิดของคนไทยกลุ่มนี้ครับที่จัดการทั้งขยะสร้างรายได้แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญสุดๆเลยก็คือทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น เรามาร่วมติดตามแนวคิดของคนไทยกลุ่มนี้กันครับที่จะยืนยันว่าคนไทยทำได้ในรายการ Yes We Can ไทยทำได้ และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองและบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า จี พี เอส ซี นะครับและอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าแห่งแรกในจังหวัดระยองนะครับที่เขานำขยะจากชุมชนมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าครับซึ่งน่าสนใจมากๆแต่จะมีวิธีการขั้นตอนยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เนี่ยแหละครับคิดว่าเจอตัวแล้วพี่สิงโตอ่ะพี่สิงโตสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสถานที่นัดพบที่โรแมนติกมากพี่
เป็นไง ครับ
กองขยะมันคือมามาก
ใช่
ใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นขยะอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ๋ออันนี้จะเป็นขยะ เชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ที่ผ่านการคัดแยกแล้ว ที่เห็นเนี่ยก็จะมีปริมาณอยู่ทั้งหมดประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน ตัน
หนึ่งพัน ตันอันนี้คือกี่วันนะครับ
ใช่ ก็พันตันเนี่ยสามารถที่จะส่งเข้าโรงไฟฟ้า
ครับ
ได้ประมาณห้าวัน
ห้าวันโอ้โหคืออย่างที่เห็นนะครับมันคือภูเขาขนาดย่อมๆอ่ะแต่ว่าอันนี้คือขยะที่คัดแยกแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ ใช่คัดแยก้จากขยะสดชุมชนที่
โอ ครับ
ที่รถขนขยะเก็บขยะในแต่ละวันเนี่ยเอามาที่โรงคัดแยกนี้เสร็จแล้วเราก็ผ่านกระบวนการคัดแยกขยะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
แล้วก็จะออกมาเป็นขยะเชื้อเพลิงที่พร้อมใช้
ขยะเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ชื่อนี้ไม่คุ้นหูเลยใช่ไหมล่ะครับ อาร์ ดี เอฟ นั้นย่อมาจาก Refuse Derive and Fill คือการนำขยะมูลฝอยที่ต้องผ่านการคัดแยกที่เหลือแต่สิ่งที่ติดไฟได้ เช่น กระดาษ พลาสติก มาผ่านกระบวนการแปรรูปเช่น ตัดให้มีขนาดที่เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องจักร เพื่อนำไปเป็นขยะเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า และที่นี่ก็คือโรงคัดแยกขยะเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ทำหน้าที่คัดแยกขยะที่รับมาจากรถเก็บขยะของเทศบาล โดยมีเครื่องจักรอัตโนมัติที่ควบคุมโดยพี่เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่สัมผัสกับขยะที่ไม่ปลอดภัยนั่นเอง และนี่ก็คือขยะที่เข้ามาในแต่ละวัน ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเยอะเอามากๆ
คือเมื่อกี้นะครับที่เราได้เดินลงไปดูเนี่ยคือเป็นโซนที่ขยะนั้นถูกคัดแยกแล้วก็ถูกตัดไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเตรียมที่จะเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมพี่แต่ตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
ของทุกอย่างคือสภาพที่เห็นก็คือขยะที่เราเห็นตามรถขยะเนี่ยแหละครับแบบว่า รวมมิตร mix กันไปหมดเลย
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น ขยะสดชุมชน
ครับ
ที่มาทั่วทั้งจังหวัดระยอง
อ่า
นะฮะก็ที่เห็นเนี่ยก็ปริมาณห้าร้อยตัน
ห้าร้อยตันต่อวันทุกวันนะครับอืม
ห้าร้อยตัน ต่อวันทุกวันใช่ ก็ที่นี่ก็จะเริ่มรับขยะเนี่ยตั้งแต่สามนาฬิกาพูดง่ายๆก็คือตีสามของทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะทำการนำมาคัดแยกวันละประมาณสิบหกชั่วโมงตั้งแต่ตีสามจนถึงป้ระมาณหนึ่งทุ่ม
อืมอืม โอ ครับอืม
ก็เครื่องจักรของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบคัดแยกอัตโนมัติ
อื
คนเนี่ยจะไม่ไปสัมผัสกับขยะเลยให้เครื่องจักรเนี่ยทำการคัดแยกแทน
ม ครับ
ก็จะมีเครื่องจักรหลักๆอยู่ประมาณสักเก้าตัว เริ่มต้นด้วยเครนเนี่ยคีบขยะเข้าเครื่องสับ
อืม อืม
สับหยาบ ย่อยลดขนาด
อืม
ลดเสร็จก็ นำไปเข้าเครื่องแยกร่อนขยะอินทรีย์พวกขยะอินทรีย์ก็พวกเศษผักเศษเนื้อใบไม้พวกน้ำคงน้ำแกง
อืม
สิ่งที่ไม่เป็นขยะอินทรีย์เนี่ยก็จะสูบลำเลียงไปเข้าเครื่องสับละเอียดจะสับอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็จะนำไปเข้าเครื่องแยกวัสดุที่เป็นโลหะจะมีแม่เหล็กจับโลหะออกเพื่อไม่ให้พวกเศษเหล็กเนี่ยเข้าไปที่โรงไฟฟ้าแล้วก็จะมีเครื่องร่อนเศษดินเศษทรายเศษกรวดอย่างเช่นขยะเป็นแผ่นพลาสติกแล้วกันพอมันมีความชื้นเนี่ยมันก็จะมีเศษดินเศษทรายติดอยู่ใช่ไหม
อืมอืม ครับ อืมอืม ครับอืม
เราก็จะมีขัดขัดมันออก
อืม
อ่า สถานีสุดท้ายก็คือสถานีอุโมงค์ลม
อืม
ก็จะเป่าเป่าลม
ครับ
อัดลมเข้าไปเนี่ยขยะที่เป็นพลาสติกก็จะปลิวออกไปเป็นขยะเชื้อเพลิง
อ่า
ซึ่งกระบวนการตั้งแต่คีบขยะเข้าเครื่องสับ
อืม
จนออกไปเป็นผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงเนี่ยใช้เวลา
อืม
ยี่สิบ นาที
ยี่สิบนาทีอ๋อ
ยี่สิบนาที โดยที่คนไม่ต้องเข้าไปไปทำอะไรเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
แค่
อืม
ควบคุม
ครับ
ดูแลเครื่องจักรให้มันทำงานตาม
อ่า
ตามแต่ละสิ่งที่มันควรจะทำแต่เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือขยะบ้านเราไม่ได้
ครับ
คัดแยกมาก่อน
แยกอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันใช้ได้กับใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะรวมกันเพราะฉะนั้นปัญหาก็จะมีเกิดขึ้นบ้างเช่นติดขัด
ครับ อืม ครับอืม
อย่างเช่น
อืม
มีเชือกเส้นยาวแล้วกัน มันเข้าไปพัน
อ่า เออเออเออ
พันพันพันเครื่องจักรทำงานอยู่ก็ต้องหยุดแล้วเราก็ต้องเอาเชือกพวกนี้ออก
ครับ เออเออเออครับ
อะไรประมาณนี้ ครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าจะต้องจัดการกับขยะในฐานะที่เราเป็นประชาชนทั่วไปอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่หมอ
ครับ ผม ผมคิดว่าถ้าเราเพียงแต่ให้ความร่วมมือนะครับในการคัดแยกขยะเป็นประเภทหลักๆเผาได้กับเผาไม่ได้ก่อนเอาง่ายๆที่สุดเลย
อืม ครับ อืม อ๋อเอาง่ายๆก่อนเลย้
ถาเผาได้อยู่รวมกันเผาไม่ได้แยกออกนะครับอย่างเงี้ยผมว่าก็จะช่วยได้เยอะแล้วอันนี้ระดับครัวเรือนนะครับ
อ่า ครับ อืม อ่า อ่าอ่าครับ
แต่ระดับ ทั่วๆไปบางทีเราเจอปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ขยะไม่ได้มีเฉพาะในครัวเรือนนะฮะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเจอเช่นเศษแหอวน
อื
เศษวัสดุก่อสร้าง
ม ครับ
เมื่อเข้ามาในกระบวนการเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องมาพยายามคัดแยกเหล่านี้ออกไปก่อน
อืม อืม
ต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าโรงที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับภาพรวมทั้งสองโรงโรงงานก็คือโรงที่ทำการผลิตตัวเชื้อเพลิง
ครับ อืม
กับตัวโรงไฟฟ้ารวมกันเนี่ยลงทุนถึง สองพันสองร้อย ล้านบาท
สองพันสองร้อยล้านบาท
ใช่ครับ
โห
อันนี้ก็เป็นการลงทุนที่เรียกว่าเพื่อให้เราได้มาตรฐานที่สูงนะครับ
ครับ
แล้วก็เฉพาะตัวโรงคัดแยกขยะอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ลงทุนประมาณห้าร้อยหกสิบห้าล้าน
อืม โอ
ครั้บทำไมต้องลงทุนตรงนี้เยอะก็เพราะว่าเราต้องมาจัดการคัดแยกขยะที่มันผสมกันนะครับ
ครับ อืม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 
ต้องใส่พลังงานเข้าไปอีก
ครับ
นะครับถ้าวันนี้เนี่ย พวกเราช่วยกันเราแยกขยะตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ อืม อืม
เราไม่ต้องเสียพลังงาน
ครับ
ในการมาคัดแยกไอ้ไอ้ขยะเหล่านี้เลย
ครับ
ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นภาพรวมเราก็จะดีขึ้น
อืมอืม
และด้วยปริมาณขยะที่เข้ามาจำนวนมากครับ จึงทำให้ที่นี่ต้องมีมาตรการในการจัดการกับกลิ่น ด้วยการติดตั้งระบบดูดซับกลิ่น เพื่อดูดเอาก๊าซหรือกลิ่นในโรงคัดแยกออกไปบำบัด เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นไปรบกวนชุมชนข้างเคียงอีกด้วย
ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เมื่อช่วงที่แล้วครับ เราได้ไปเห็นกระบวนการคัดแยก และเตรียมความพร้อมของขยะ เพื่อนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้ากันไปแล้ว ตอนนี้ผมกับพี่สิงโตมาอยู่ที่โรงไฟฟ้าจากขยะเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ หรือเชื้อเพลิงจากขยะ เพื่อมาดูว่ากระบวนการผลิตไฟฟ้าจากขยะเชื้อเพลิงนั้น เขามีวิธีการทำกันอย่างไร
ทีนี้พอขยะลำเลียงจากสายพานตรงนู้นใช่ไหมครับมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นยังไงต่อครับ
อืมครับ ครับ อ่าเราก็จะลำเลียงขยะที่ผ่านการคัดแยกแล้วเนาะ
ครับ
มาทางสายพานลำเลียงที่เป็นระบบปิดเพื่อไม่ให้มันปลิว แล้วก็มีกลิ่นออกไปอ่าแล้วก็เอามาเข้าที่เตาเผาก็เผาไหม้เผาไหม้แล้วมันก็จะให้ความร้อนเอาความร้อนไปแลกเปลี่ยนกับน้ำน้ำพอมันเดือดก็กลายเป็นไอน้ำก็ส่งเข้าไปที่เครื่องกังหันไอน้ำที่ที่เราเรียกกันว่า
อ่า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  ครับ เออ ครับ ครับ
steam turbine เนาะ
อ่า
อ่าเครื่องกังหันไอน้ำเนี่ยมันก็จะปั่นแล้วมันก็จะต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
อ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ปั่นได้เป็นไฟฟ้าแล้วก็ส่งออกไปให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ ก็คือถ้าพูดพูดง่ายๆมันก็คือวิธีการกระบวนการผลิตก็คล้ายๆกับ
โรงไฟฟ้าทั่วๆไป
โรงไฟฟ้าทั่วๆไปแต่มันแตกต่างตรงที่ว่าเชื้อเพลิงที่เอามาทำนี่แหละ
ใช่ เชื้อเพลิง ใช่โรงอื่นอาจจะใช้เชื้อเพลิงจากไม้สับ
อ่า ครับ
ถ่านหิน
ครับ
อ่าแต่ที่เนี่ยเราใช้จากสิ่งสิ่งที่เราไม่ต้องการอ่ะคือขยะ
อืม อ่าอ่า
เอามาแปรรูปให้มันเผาไหม้ได้
อ่า ครับ จุดเริ่มต้นนะครับของโรงไฟฟ้าที่ผลิตจากขยะมันเริ่มต้นมายังไงอะครับ
ครับ เราเห็นปัญหาอยู่ที่จังหวัดระยองนี่แหละโดยทางอบจ.จังหวัดระยองนะครับก็ก็ได้รับมอบหมาย
อืม ครับ อืม
จากจังหวัดระยองนะครับให้ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องขยะครบวงจรในจังหวัดระยอง
อืม
แล้วเราก็ได้เห็นสภาพปัญหาขยะนะครับว่าทุกวันนี้ขยะก็ต้องส่งไปฝังกลบ
อืมอืม
นะครับอาจจะต้องไปกองในบางตำบลด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่แล้ว
เออเออ ครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดมันก็ส่งผลต่อมลภาวะ
อืมอืมอืม
ทั้ง อากาศน้ำแล้วก็สุขภาพของประชาชนด้วย
ครับ
นะครับทาง จี พี เอส ซี เองนะครับในฐานะที่เป็นบริษัทในกลุ่มปตท.
อืมอืม อืม
ที่ดูแลเรื่องธุรกิจไฟฟ้า
ครับ
เราเองเนี่ยก็ได้เห็นนะครับว่าเออเราจะร่วมมือกับทางจังหวัดได้อย่างไรก็เป็นที่มาของของโครงการที่เป็นลักษณะของการจัดการขยะแบบครบวงจรเพื่อมาผลิตไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
จังหวัดระยองเนี่ยต้องถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือว่า
ครับ ครับ
อี อี ซี
อืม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 
และที่สำคัญคือเป็นที่ตั้งของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
ครับ
และปตท.เองของเราเองทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะมีเบสอยู่ในจังหวัดระยองด้วย
อืมอืม ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราอยากจะมีโรงไฟฟ้าสักโรงหนึ่งเนี่ย
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเป็นโรงไฟฟ้าขยะเราก็ต้องมั่นใจว่าในแต่ละวันเนี่ยมันต้องมีเชื้อเพลิง
อืม ครับ
ที่มากพอที่เราจะสามารถผลิตแล้วก็ป้อนไปโรงไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง
อืม ครับอืมอืม
อันนั้นเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
นะครับแล้วผนวกกับวัตถุประสงค์ที่ร่วมกันกับอบจ.จังหวัดระยองที่จะทำในเรื่องของศูนย์จัดการขยะแบบครบวงจร
อืม
มันก็เลยทำให้ ลงตัวแล้วเราก็ร่วมมือกันพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ครับ อาๆ
ซึ่งกระบวนการในการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ จะอยู่ในห้องควบคุมการผลิตไฟฟ้าห้องนี้แหละครับ
โอ้ อลังการมากครับห้องนี้
ดูไปก็เหมือนกับวอลลุ่มในหนังกู้โลกเหมือนกันเลยนะเนี่ย
กำลังตื่นเต้นกับจอนะครับจอเยอะมากพี่สิงโตที่เห็นก็คือมีจอที่เป็นไฟน่าจะเป็นเตาใช่ไหมครับแล้วก็กองขยะที่คัดแยก
ครับ ถูกต้อง ใช่
ถ้าอย่างห้องเนี้ยครับถ้าอธิบายพี่ๆแต่ละคนนี่เขาต้องดูอะไรบ้างหรือว่าควบคุมอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราดูจอแรกเลยแล้วกัน
อ่าครับ
คนเห็นจอแรกเนาะจอนั้นจะเป็นจอควบคุมของโรงคัดแยกที่เราไปดูกันมาแล้ว
ครับ อ่า
จอที่สองเนี่ยก็จะเป็นระบบป้อนเชื้อเพลิงขึ้นสายพานลำเลียง
ครับ โอ
ที่จะมาที่โรงไฟ้ฟ้า
ครับ
ส่วนจอนี้ก็จะเป็นจอภาพรวมของอุปกรณ์โรงไฟฟ้าทั้งหมด
ครับอืม
ส่วนจอนี้ก็จะเป็นภายในเตาเผาขยะ
ครับ
ดูเปลวไฟว่าเผาดีไหมต้องป้อนเชื้อเพลิงเพิ่มไหมส่วนจอนี้ก็เป็นภาพรวมว่าตอนนี้เราผลิตกระแสไฟฟ้าได้เท่าไรส่งออกเท่าไรใช้
อา ครับ ทีนี้แต่ละวันเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้เยอะขนาดไหนพี่
ในแต่ละวันกำลังการผลิตของเราที่นี่ก็ผลิตได้ เก้าจุดแปด เมกะวัตต์ แล้วก็ส่งขายออกให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม ครับ
แปด เมกะวัตต์ ส่วนที่เหลือก็เป็นการใช้ภายใน
อืมอืม ครับ คือจากข้อมูลที่ผมได้ยินมาครับว่าที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าแตกต่างจากที่อื่น
ครับ ก็คือเมื่อพูดถึงขยะเนาะเมื่อเมื่อจะเอามากำจัดมันเนี่ยมันต้องทำให้มันหมดไป
อืม ครับ
แล้วก็กำจัดแล้วต้องไม่เกิดมลพิษเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยใช้เทคโนโลยีที่ออกแบบมาเนี่ยเป็นเตาเผาไหม้แบบระบบ
อ๋อนี่นะครับ
ตะกับเคลื่อนที่ก็คือมองง่ายๆเหมือนเหมือนขั้นบันไดเนี่ยขยะตกมาเผาไหม้แล้วก็ขยับไปเป็นชั้นๆทีละชั้นเพื่อให้ขยะหรือพลาสติกที่เราเผาเนี่ยมันเผาได้หมดเสร็จแล้วก็จะมีระบบดักจับเถ้าหรือเขม่าจากการเผาไหม้เนี่ย
อืม ครับ อา ครับอืมๆ
บำบัดให้มันค่าเป็นกลางหรือไม่เกินกฎหมายกำหนดหรือว่าไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ทีนี้คำถามต่อไปก็อาจจะถามในฐานะคนทั่วไปแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้อะครับ
ครับ ในภาพรวมนะครับผมคิดว่ามันย้อนกลับมาที่เราแน่ๆก็คือเรื่องคุณภาพชีวิต
อืม ครับ
อากาศที่เราหายใจใช่ไหมครับมลภาวะรอบด้านที่เราเห็นอยู่
อืมอืม ครับ
ขยะถ้ามันไม่ไปกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปมันสามารถอยู่ในที่จัดเก็บเรียบร้อยเรามีโรงไฟฟ้าที่จะเอาขยะเหล่านั้นมาสร้างประโยชน์
ครับ อืมอืมครับ
นะครับทราบไหมครับว่าเวลาเราฝังกลบมันก็ปล่อยเรื่องของตัว ซี โอ ทู ด้วยเหมือนกัน
อื
นะครับแล้ว ซีโอ
มครับ
ทู เนี่ยมันปล่อยมาเป็นรูปของมีเทนนะฮะเป็นแก๊ส
อาๆๆ
แต่แก๊สมีเทนก็คือสี่เท่าของ ซี โอ ทู
โอ้โฮหนักเลยครับ
อ่าฮะดังนั้นโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยที่ที่สร้างมาเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยลด ซี โอ ทู ลงนะครับ
ครับ
ถึงปีละประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือประโยชน์ที่มันจะได้รับแน่ๆ
ครับ ครับอืม
นะครับและผมคิดว่าพอเราจัดการช่วยระดับท้องถิ่นได้เนี่ยนะครับ
อืม
ปัญหาที่มันเคยเป็นปัญหาสะสมอยู่ก็คือการเกิดปัญหาขยะที่ตกค้างหรือขยะที่จัดการไม่ถูกวิธีมันก็จะลดลงถูกไหมฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้พอผ่านมาที่โรงไฟฟ้า
ครับ อืมๆๆ
อาร์ ดี เอฟ ของเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถจัดการได้อย่างถูกต้อง
อืมๆ ครับ
นะครับนี่เป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่าศูนย์บริหารจัดการขยะครบวงจร
อืม อืม
นอกจากโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ จะเป็นสถานที่กำจัดขยะฝังกลบให้กับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นในจังหวัดระยอง ด้วยการนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้จัดการขยะแบบครบวงจร เพื่อให้หน่วยงานและคนทั่วไปที่สนใจในเรื่องนี้ได้เข้ามาเรียนรู้อีกด้วยครับ
เชิญครับ
โอ้ อืม
อันนี้เรายืนอยู่เนี่ยส่วนที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนที่นำเสนอภาพรวม
อ่า
ว่า ขยะบ้านเราเป็นยังไงทำไมเราถึงต้องมีโรงคัดแยกขยะ
ครับอืมอืมอืม ครับ
เราคัดแยกแล้วเอาไปไหน
เออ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 
ครับ ก็คือตั้งมาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสอง สองอย่างเลยคือฝั่งหนึ่งเป็นวิชาการ
ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นปฏิบัติเราก็จะเห็นเลยว่า
อ่า
ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นการกระบวนการทำงานของโรงคัดแยกขยะ
อ่า ไอ้สายพานเนี่ยเหรอพี่ก็คือยาวไปถึงตรงนู้นเลย
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือเอาขยะมาเข้าเครื่องคัดแยกอันนี้จะเป็นคัดแยกขยะอินทรีย์เนาะ
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
อ่าขยะอินทรีย์ก็โดนคัดแยกไปขยะที่ใช้ได้จะเป็นเชื้อเพลิงก็ไปส่วนนู้นแล้วก็เข้าโรงไฟฟ้า
อ๋อทำไมมันถึงอยู่ใกล้กันขนาดนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกอ่ะขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเลยก็ทำให้เห็นเลยว่า
อืม
ฝั่งหนึ่งเนี่ยอธิบายให้ชัดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะทำให้เห็น
ครับ อืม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 
เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองคือโซนเขาเรียกว่าโซนอุโมงค์ขยะ
ครับ
เพื่อบอกที่มาที่ไปว่าขยะในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีประมาณเท่าไร
อืม
ต่อคนเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นน่ะกี่กิโลกรัมต่อวันแล้วก็ขยะแต่ละประเภทเนี่ยใช้เวลาย่อยสลาย
ครับ
กี่ปีถึงจะย่อยสลายได้หมด
อืม เฮ้ยจริงๆเหมาะกับเยาวชนเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็สนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
และภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับ ก็จะได้รู้จักกับขยะประเภทต่างๆ และวิธีการจัดการเพื่อนำไปผลิตเป็นเชื้อเพลิง ส่งต่อให้กับโรงไฟฟ้า รวมทั้งข้อมูลปริมาณขยะประเภทต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และการสร้างความตระหนักในคุณค่าของขยะมากขึ้น และก็ดูสิครับ ออกแบบศูนย์ได้ทันสมัยมากๆ
ประเทศไทยเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากโรงไฟฟ้าแบบนี้
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราเนี่ยยินดีมากนะครับที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมด
อืม ครับ
ในกระบวนการจัดการนะครับตั้งแต่การจัดการเรื่องขยะขาเข้าเข้ามานะครับการ
อืมอืม ครับ
ดูแลเครื่องจักรที่สำหรับจัดการในขยะที่มันมิกซ์กันเนี่ย
อืม
ให้สามารถระเบิดได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็การผลิตไฟฟ้า
ครับ
เหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ จี พี เอส ซี มีความประสงค์นะครับที่จะขยายองค์ความรู้เหล่านี้แล้วก็ถ่ายทอดไปถึงทุกท้องถิ่น
อืมอืม ครับ
นะครับจะเห็นว่าเราเองเนี่ยก็ลงทุนในการทำศูนย์ศูนย์เรียนรู้นะครับการจัดการขยะเพื่อผลิตไฟฟ้าอย่างครบวงจรเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืมอืม อืม
แล้วก็เปิดให้กับทุก ผู้สนใจนะครับเข้ามาได้เยี่ยมชมตลอดปีเลยครับ
ครับ อืม
และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถทำผ่านออนไลน์แอปพลิเคชันได้ด้วย
ครับ ครับ
ท่านสามารถนั่งดูจากที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้นะครับท่านสามารถเรียนรู้จากตรงนั้นก็ได้
อ๋อครับ อื มๆ ๆๆครับอืมๆ
และแม้กระทั่งว่าอยากจะมาดูงานมาอยากดูตัวอย่างที่ข้อเท็จจริงอย่างไรเนี่ยเรามีวิทยากร
ครับอืม
พร้อมที่จะให้ความรู้
อืม
นะครับเชื่อว่านะครับถ้าสิ่งเหล่านี้มันยิ่งขยายผลไปทั่วทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
ในภาพรวมเนี่ยมันย่อมดีแน่นะครับมันจะทำให้คุณภาพการจัดการขยะในองค์รวมของประเทศไทย
อืม ๆ อืม
ดีขึ้น
อ
แต่ที่ย้ำนะก็คือว่าถ้าได้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ืม อืมๆครับ
ในการคัดแยกขยะนะครับผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
อืม ครับ